สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำนะครับ ยางเจ้านี่ครับ คือยางรองทรัคนะครับ ขนาด หก มิลครับ หก มิล อันนี้ใช้สำหรับ รองแผ่นเซิร์ฟสเก็ตนะครับ ในกรณีที่ผู้เล่นนั้นนะครับ น้ำหนัก มากนะครับทำให้เล่นแล้วนะครับ ล้อกับแผ่นเกิดเสียดสีกันนะครับทำให้เวลาเล่นเนี่ยเกิดสะดุดนะครับ อาอาจจะเกิดอันตรายทำให้เราบาดเจ็บได้นะครับ เพราะนั้นตัวนี้จะเป็นตัวช่วยเสริมนะครับให้ ล้อกับแผ่นนะครับห่างกันมากขึ้นนะครับทำให้ลดการเกิดอันตรายจากการเล่นได้นะครับ ก่อนตัดสินใจซื้อนะครับ สิ่ง ที่ควรจะต้องรู้นะครับก็คือ นะ น็อตที่ติดมากับแผ่นเซิร์ฟสเก็ตนะครับ มีความยาวเหลือเท่าไหร่นะครับ สามารถนำแผ่นอันนี้ไปใส่เพิ่มแล้วน็อตยังเหลือพอที่จะขันน็อตได้อยู่ไหมนะครับ ถ้าเกิด น็อตเหลือไม่พอนะครับ ซื้อไปก็ใช้ไม่ได้นะครับ จะต้องซื้อน็อตด้วยนะครับ นะต้องมีน็อตด้วยนะครับ ต้องหาน็อตไปด้วย ซึ่งน็อตเดี๋ยวเราจะหาไว้ให้นะครับ แต่ตัวนี้ยังไม่มีนะครับ น็อตอาจจะต้องหาเองก่อนนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อแนะนำนะครับในการซื้อนะครับ จะซื้อก็ต่อเมื่อเรามี น็อตที่พร้อมสำหรับที่จะใส่แผ่นนี้ลงไปได้อีกนะแล้วก็สามารถขันน็อตได้นะครับ จะต้องกะให้ดีนะครับ ต้องวัดว่า เพิ่มอีกหกมิล เพิ่มอีกสิบสองมิล แล้วน็อตเรายังใช้งานได้อยู่ไหมนะครับ ก็นะครับสามารถซื้อสินค้าตัวนี้ได้นะครับ ผ่าน Shopee นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ